ถึงแล้วค่ะ ปรานบุรี วันนี้นะคะ ยุ่งพาทุกคนมาสอดรู้สอดเห็นกันอยู่ที่ปรานบุรี ซึ่งวันนี้เราจะพาไปแนะนำธุรกิจของดาราและเซเลบริตี้คนหนึ่งที่เขาเป็นหนุ่มร็อก alternative คนแรกของเมืองไทย แต่เขามาทำอะไรที่ปราณบุรี เดี๋ยวตามยุ่งไปดูเลยค่ะ แต่ขอชิลบรรยากาศก่อนแล้วกันเนาะโอ้ยสวยจังเลยอ่ะ ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับ ถึงไหนแล้วครับ
ตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วค่ะ อีกประมาณสักห้านาที
ที่รออยู่ที่คูราปูระโฮมรีสอร์ทเขากะโหลกปราณบุรีนะครับ
ได้ได้
แล้วเจอกันนะครับ
โอเคค่ะ ได้เดี๋ยวเจอกันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่าไหร่ จะครองโสดความสาวให้หนาวใจไว้คอยใครเล่านา ประเดี๋ยวก็แก่
ถึงแล้วค่ะ ภูราภูระโฮมรีสอร์ท ไม่รู้มีใครอยู่ข้างในหรือเปล่า เราไปดูกัน มีใครอยู่ไหมนะ สวัสดีค่ะ
อ้าวเชิญครับ
รู้ไหมบางทีคนเราก็ต้องมีเจ็บและช้ำใจ บางอย่างก็มีผิดหวังบางครั้งต้องเข้าใจ ถึงแม้ว่าเธอไม่เคยต้องเจ็บอย่างนี้มันเป็นยังไง ฉันอยากให้รู้ ว่าฉันก็เคยเป็นอย่างเธอ
เป็นไงบ้าง
ค่ะ ดีเลย มาไม่ไกลด้วยเนาะ
สวยๆอ่ะ
ขอบคุณมาก
รถรถรถ
โหยนึกว่าชมยุ่งอ่ะ ที่แท้ก็ชม Mercedes-Benz คันนี้นี่เองอ่ะ นอกจากเขาจะสวยแล้วนะ เขายังเป็นเลิศด้านยนตกรรมแห่งความปลอดภัย อันเป็นอมตะตลอดกาลภายใต้ความหรูหราและสง่างาม ของใจผู้ขับขี่อย่างมีรสนิยมอย่างเราด้วย สนใจขับไหมล่ะ
สปอร์ตมากเหมาะกับคนสวยอย่างคุณขับ
สนใจขับไหม
แต่วันนี้ขอยืมหน่อยเหอะ
นะ ยืมยุ่ง
ไม่ยืมรถจะพาจะก็จะขี่พาเที่ยวชายหาดไงได้ไหม
โอ๊ย ได้ได้ได้ แต่ก่อนอื่นพายุ่งเข้าไปชม
แน่นอนมาพักกินน้ำกินท่าก่อน
ภูระ ภูราภูระ
คูราภูระโฮมรีสอร์ท <laughs> เจ้ารีสอร์ทอาจจะเฝ้าบ้านที่นี่จะมีสุนัขเฝ้าเพราะว่า
ค่ะ
เราอนุญาตให้นำสุนัขเข้ามาครับเป็นรีสอร์ทที่ลูกค้าสามารถพาเจ้าตัวเล็กสุนัขหรือแม้กระทั่งตัวใหญ่บ้างก็มามาพักได้ครับผม
อือฮึ ค่ะ อืม ก็คือสามารถให้น้องหมานอนในกับเราได้เลยเหรอ
ใช่เป็นโรงแรมที่ต้อนรับสัตว์เลี้ยงครับ
ค่ะอ๋อ มันเป็นอารมณ์แบบเหมือนมาเที่ยวบ้านเพื่อนเนาะ
ใช่ครับเป็นเป็น
ที่
home resort ชื่อก็บอกอยู่แล้วโฮมรีสอร์ทจะเป็นรีสอร์ทปิด
อ่าฮะ
ซึ่งต้องโทรจองก่อน บรรยากาศก็ทำให้เหมือนบ้าน
ค่ะ
เหมือนเหมือนอยู่บ้านนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนอยู่ในรีสอร์ทจะไม่มีพนักงานเพ่นพ่านให้รู้สึกอึดอัด
เออใช่ ตรงนี้มีกี่ทั้งหมดกี่ห้องอะคุณออดี้
อ่าชั้นล่างมี ห้า ห้องครับ แล้วก็มีห้องใหญ่ด้านบนห้องเดียว
ค่ะ
ทั้งหมดมีแค่ หก ห้อง รองรับได้ไม่เกิน
อา
ยี่สิบ ท่านนะครับ ประมาณนี้กำลังดีครับ
อ๋อ
ก็เป็นที่เล็กๆเหมาะกับอ่า
meeting เล็กๆปาร์ตี้กลุ่มเพื่อน
ครับ หรือว่ากลุ่มเพื่อน สิบคน สิบกว่าคนมาเหมากันอะไรส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อะฮะ ค่ะ แล้วแต่ละ
ศิลปินก็เพื่อนศิลปินก็มากันเยอะเหมือนกัน
มีใครมาบ้างแล้วกระซิบนิดนึง
มีพี่โจพี่ก้องนันเน็ก
อะฮะ
อะไรอะไรพวกนี้ครับ อย่างพี่ก้องก็มาขี่จักรยานบ่อย เพราะแถวนี้เขานิยมขี่จักรยาน
ค่ะ
เลียบชายหาดไงครับ แต่ว่าข้อดีคือมันมันติดภูเขา
อ๋อจริงด้วยอะ
แล้วก็จะมีลมตลอด ปราณบุรีแปลว่าเมืองแห่งสายลม
อะฮะค่ะ
ฉะนั้นจะมีลมเย็นตลอดต่อให้มีแดดหรือไม่มีแดดก็จะมีลม
แต่มันเป็นอะไรที่แบบดูเป็นส่วนตัวจริงๆ ข้างหน้าเป็นเขา ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำ คือถ้าตอนกลางคืนเล่นน้ำแล้วดูแสงดูแบบ
ตามสบายเลยครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ลูกค้า
คงจะแบบโรแมนติกมากๆ ถ้าใครไม่ได้มากับคู่รักที่นี่นะแบบโอ้โฮสุดยอดแน่ๆเลย
ใช่
มีขอแต่งงานอะ
ทะเลก็ไม่ไกล ทะเลเดินลงไปไม่ถึงนาทีก็ถึง
ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับ แล้วทะเลก็มีสองฝั่ง
ค่ะ
ทั้งซ้ายและขวา
คูลาพูระโฮมรีสอร์ทแอทปราณบุรี เป็นสถานตากอากาศแบบ Exclusive หก ห้อง สามารถรองรับผู้เข้าพักได้กว่า ยี่สิบ ท่าน ที่พักสะดวกสบาย สงบ และส่วนตัว ห้อมล้อมด้วยภูเขา ทะเล สายลม ท่ามกลางธรรมชาติเขากะโหลกและปากน้ำปราณ
อ่ะ
แล้วในส่วนตรงเนี้ยคุณทำอะไรบ้างอะในส่วนของที่รีสอร์ทอะค่ะ
มันเป็นโฮมรีสอร์ทครับ ฉะนั้นก็สาเหตุที่ผมย้ายมาอยู่ที่นี่ก็จะเหมือนเจ้าบ้านเวลาใครมาพักก็จะดูแล
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นอาหารเช้าที่ต้องเตรียมให้ลูกค้า
ค่ะ
บางทีก็พาเขาไปเที่ยวบ้าง ถ้าเกิดวันไหนที่ผมอยู่อย่าง
เป็นไกด์เอง
ก็เป็นไกด์ด้วยครับ อย่างวันเสาร์เนี่ยก็จะมีถนนคนเดิน
อือฮึค่ะ
หน้าไป แล้วก็มีทัวร์ไปเกาะไปอะไรเงี้ยก็ติดต่อเรือให้ได้ครับ
คือจากหนุ่มร็อก alternative อะแล้วทำไมผันตัวเองแบบสันโดษแล้วก็อยู่กับธรรมชาติอะไรอย่างงี้ได้อะ
อ้าวก็ไม่ได้หนุ่มล็อกก็ไม่ได้หมายความว่าจะจะอยู่กับธรรมชาติไม่ได้นะครับก็เผอิญว่าชีวิตเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่กับแสงสีมาเยอะแล้วก็ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเลิกเล่นดนตรีมันมันมันเลิกไม่ได้หรอกครับก็ทุกวันนี้ก็ยังร้องเพลงให้ลูกค้าฟังยังแต่งเพลง
อะฮะ อืม
ยังทำเพลงให้กับองค์กรต่างๆยังหารายได้เลี้ยงชีพจากการทำเพลงอยู่ด้วย
อือฮึ
แล้วก็ยังมีคนให้เกียรติจ้างไปร้องเพลงตามงานแต่งงานหรือว่าหรือว่าตามงานปาร์ตี้ต่างๆแล้วสาเหตุที่ผมทำรีสอร์ทเพราะผมอยากจะเจอแฟนเพลงใครอยากมาเที่ยวมาพักผ่อน
ค่ะ
ก็มาได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแฟนคลับมาเที่ยวกันเป็นเรื่องที่สนุกสนานแล้วก็ผมคิดว่ามันเป็นการเปิดโอกาสให้คนได้ได้มาเหมือนมาเที่ยวบ้านออดี้อ่ะ
อืมใช่
นะฮะเหมือนโฮมสเตย์อ่ะใช่ครับอารมณ์นั้น
จริง ตรงนี้ได้อารมณ์เหมือนมาเที่ยวบ้านออดี้จริงๆมันก็จะมีแนวที่เป็นแบบสุนทรีแนวติดๆแนว art art หรือแนวแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ย
บริเวณที่เห็นนี้ก็เป็นบริเวณที่ชมพระอาทิตย์ตกค่อนข้างจะ
โอเพนมาก
ใช่
มองได้ไกลเห็นไปถึงเขาลูกนู่น
มองได้ไกล
แล้วก็จะมีสวนด้วยเนาะ อันนี้เขาเรียกไร่
ไร่มันสำปะหลังครับ
ไร่มันสำปะหลังเนาะ
ครับผม แล้วก็
คือตรงเนี้ยมีห้องเดียว
ใช่ครับ เป็นห้องเดี่ยวชั้นบนสามารถนอนได้
ค่ะ
สี่ถึงหก ท่าน
อือหือ
เป็นเหมือนครอบครัวใหญ่หรือว่าอยากจะมาสังสรรค์ปาร์ตี้
ค่ะ ก็เป็น private อีกนะ ถ้าสมมติในกรณีมีแขกลูกค้าท่านล่างที่เขาแบบ activity กันอยู่ที่สระว่ายน้ำเราก็ขึ้นมาดื่มของเราหรือมาแบบชิลๆของเราอยู่ด้านบนนี้ได้
ใช่ครับเราจะมีสองโซน
ก็นั้นเดี๋ยววันนี้พายุ่งไปเที่ยวแล้วกัน แต่ว่าเห็นเขาบอกว่าวันนี้มีงานที่บนเขา ซึ่งไม่รู้งานอะไรเหมือนกัน
งานศาลเจ้าแม่ทับทิมทอง
ใช่อยากไปสักการะบูชามากเลยอะ
ครับ ไป
ไปงั้นเราไปกันดีกว่า
ไปกันดีกว่า
เดี๋ยวฝนตกแล้วเดี๋ยวไม่ได้เที่ยว
ใช่ครับไป
ค่ะ สอดรู้สอดเห็นที่คูราพุระโฮมรีสอร์ทกันพอหอมปากหอมคอแล้วนะคะ มาปราณบุรีทั้งทีจะไม่เที่ยวที่ไหนเลย ก็เหมือนจะมาไม่ถึง ให้คนพื้นที่อย่างคุณออดี้พาไปเที่ยวกันเลยดีกว่า ตามยุ่งมาเลยค่ะ ผู้นำทางสอดรู้สอดเห็น อีตัน Drive to Excellence ผู้แทนจำหน่ายรถยนต์นำเข้า พร้อมศูนย์บริการมาตรฐานระดับแนวหน้าของเมืองไทย โทร ศูนย์สอง เจ็ดแปดเก้า เก้าเก้าเก้าแปด ไปเพชรบุรีครั้งใดอย่าลืมแวะไปแม่กิมลัง
เดี๋ยววันนี้เราจะรับลมกันหน่อย ฉะนั้นเราจะเปิดประทุนขับนะครับ นี่คือข้อดีของ Mercedes-Benz รุ่นนี้นะครับ ถ้าอยากได้นี่ต้องไปซื้อที่อีตันเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ถูกต้องเลยค่ะ อีตันเท่านั้น
ยอดเลยอ่ะ
บริษัทอีตันอิมพอร์ตจำกัด ผู้แทนจำหน่ายรถยนต์นำเข้า พร้อมศูนย์บริการมาตรฐานระดับแนวหน้าของเมืองไทยมากว่า สิบแปด ปี พร้อมให้บริการ ห้า สาขา สำนักงานใหญ่ สาขาศรีนครินทร์ สาขารัชดาภิเษก สาขาสาทร สาขาเชียงใหม่ และสาขาขอนแก่น ภายใต้คอนเซ็ปต์ อีตัน Excellence Service การให้บริการอย่างมืออาชีพที่มุ่งหวังสร้างความพึงพอใจและมอบความสะดวกสบายสูงสุดแก่ลูกค้า ก็คือตรงนี้จะเป็นตัวเมืองของปราณบุรี
อ่ะไม่ใช่ครับ เขาเรียกว่าปากน้ำปราณครับ อำเภอปราณบุรีเนี่ยอยู่ทางเข้าไม่ได้อยู่ติดทะเล
อ๋อ ค่ะ
แต่บริเวณติดทะเลเนี่ยเขาเรียกว่าปากน้ำปราณเป็นบริเวณที่
อือฮึ
อ่าอาชีพหลักคือตกหมึก จับปลาหาหอย ก็เป็นเรื่องของอาหารทะเลสดนะครับ
อือฮึ
ส่วนอำเภอปราณบุรีจะเน้นเรื่องอ่าสับปะรด
ค่ะ
ครับผม
แล้วคุณเป็นสับปะรดปะ
ผมก็กำลังพยายามเป็นสับปะรดอยู่ครับ
เพราะตอนนี้ไม่เป็นสับปะรด <laughs>
<laughs> อ่าถึงทะเลแล้ว
ว้าวสวยจังเลยอันนี้คือน้ำขึ้นเต็มที่หรือยังอะคะ
อ่ามีขึ้นมากกว่านี้ครับเซาะมาถึงนี้เลยครับ
หรอ
วันนี้ถือว่าสวยงามครับกำลังดีเหมาะเขารู้ว่าคุณยุ่งจะมาเที่ยว
แต่ จริงเหรอ
จะมาถ่ายรูปบนชายหาดก็เลย
อ่ะฮะ
ทำ Photoshop ไว้ให้ละ
อ๋อโอเคเลย Photoshop ของธรรมชาติด้วยเนาะ
<laughs> ครับผมของแท้ครับของแท้
งั้นขอลงไปเดินดูหน่อยละกัน
เป็นไงทะเลสวยไหม
สวยค่ะธรรมชาติเย็นมากแล้วก็ไม่เหนียวด้วยนะ
อยู่ห่างจากหัวหินแค่ ยี่สิบห้า นาที สามสิบ นาที แต่ว่าบรรยากาศเหมือนภาคใต้เลยเนาะเหมือนพวกเกาะพีพีภูเก็ต
ใช่ ไม่ต้องไปไกลเลยอ่ะ
ไม่ต้องไปไกล จริงๆมาเที่ยวบ่อยๆก็ได้ครับมันมันอาจจะไม่เหมาะกับมาอยู่ประจำเพราะว่าเป็นเมืองเล็ก
แต่สำหรับเวลาที่เราอยู่กรุงเทพแล้วมันเจอความวุ่นวายเยอะๆอ่ะมันก็โอเคนะทำให้เราเหมือนกับเวลามันต้องการคิดงานหรือทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างอ่ะการที่มาอยู่ที่นี่มันอาจจะทำให้เราสมองปลอดโปร่งก็ได้
ๆมีทุกข์ให้มาระบายที่ทะเล
หรอไม่มีอะสิ
ลองดูดิฮะเวลาอัดอั้นตันใจอะไรแล้วตะโกน ว้าว อย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวขอนึกเรื่องทุกข์ก่อนนะ
เป็นการระบายออก
ขอนึกเรื่องทุกข์ๆก่อนนะ ได้ปะ
ได้ฮะปลดปล่อยไงเป็นการปลดปล่อยในกรุงเทพถ้าตะโกนก็คงจะโดนข้างบ้านตกใจหรือว่า
ยังไม่หมดอ่ะ นิดนึง
ใช่แต่ที่นี่มันค่อนข้างจะโล่ง
อาจจะแบบว่าโดนข้างๆห้องเคาะเคาะมึงเป็นอะไรใช่ไหมอยู่ที่จะทำอะไรก็ได้
<laughs> ใช่ อยากมีเมียเว้ย
น่ากลัวตรงจุดนี้นะคะ
<laughs>
น่ากลัวมากทำไมทำไมถึงไม่มี secret นิดนึง
อ๋อ
ลืมถามเลยอ่ะ
ใช้ชีวิตสันโดษมาตลอดก็มีแบบคบๆบ้างครับแต่ว่ายังไม่มีแบบจริงจังมากเพราะว่า อ่าไม่มีโอกาสเจอมากกว่า
อืม
ครับ พอมาใช้ชีวิตอยู่อยู่กับทะเลอย่างเงี้ย
ค่ะ
โอกาสจะไปเจอเพื่อนๆหรือว่าน้องๆที่เคยชอบพอกันที่กรุงเทพมันก็น้อยลง
อือหือ หลายๆคนเขาบอกว่าที่ออดี้อ่ะออกมาจาก การทำเพลงออกมาอยู่อย่างเงี้ยเป็นเพราะว่าหนึ่ง เขาบอกกันมานะมีครอบครัวแล้ว
อ่าโดยวัยมันน่าจะเป็นอย่างนั้นไง
ใช่สองเขาก็บอกว่า ออดี้อกหัก
เออ อกหักอยู่ไหนก็ได้อกหัก
อ่ะฮะ
ทุกปีอยู่แล้ว
แล้วเขาก็บอกว่าอีกประเด็นหนึ่งคือออดี้ เลิกกับลูกกับเมียแล้วหนีมา
อ๋อไม่
private อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีครับยังไม่เคยผ่านการมีภรรยา
อ่ะฮะอืม
ครับผมก็ ก็เนี่ยแหละฮะก็ เป็นคนที่ชอบ ใช้ชีวิตสันโดษอะ
อืม
ไปไหนคนเดียวทานข้าวคนเดียวมันก็เลยชินแต่ว่าพอเจอเพื่อนๆก็ก็ก็พาเพื่อนเที่ยวได้แต่ไม่ถึงกับ แบบมันยังไม่เจอใครที่จะต้องมาแบบ
มันยังไม่คลิกไง
อยู่ด้วยกันทุกวันนะครับครับผม
ใช่อีกอย่างด้วยแบบว่าเนาะเรามันยังไม่พอ
ไปเดินเล่นกันดีกว่า
เรื่องนี้เก็บไว้เป็น secret เหมือนเดิมดีกว่าเราต้องไม่ต้องเฉลยค่ะว่าทำไมออดี้ถึงยังไม่แต่งงานหรือทำไมจริงๆแล้วออดี้มาอยู่ที่ปราณบุรีเพราะเพราะอะไรเก็บมันไว้เป็น
<laughs>
secret อย่างเงี้ย
ไปเดินเล่นกันเถอะ
<laughs> ไปไปไปวิ่งแข่งกันไหมล่ะ สตาร์ทให้ยุ่งต่อ
อ่ะได้เลยให้วิ่งก่อนเลยหนึ่งสองสาม
เออ แล้วนะ
ตอนนี้เราก็มาถึงศาลเจ้าแม่ทับทิมทอง
ค่ะ
เป็นที่สักการะบูชาของชาวประมงก่อนที่จะออกเรือ
ค่ะ
ศาลนี้มีมาเป็นร้อยปีแล้วล่ะแต่ก็เพิ่งมาบูรณะทำให้แบบผู้คนมาสักการะบูชาได้ง่ายขึ้นอยู่บนเขาจะมองเห็นทิวทัศน์ของปราณบุรีทั้งหมดนะฮะ
อืม ค่ะ อ่าฮะ คือตรงนี้เราจะเห็นปากน้ำปราณ
ใช่ครับปากน้ำปราณอยู่ด้านนู้นเห็นทะเล
เห็นทะเล ด้านข้าง เห็นภูเขา เห็นป่าโกงกาง
เห็นป่าชายเลนของสมเด็จพระราชินีเห็นเขากะโหลกเห็นบ้านเราอยู่บริเวณนั้น
อืม ค่ะ
เห็นเกาะโกลัมเกาะนมสาวไปถึงนู่นเลยนะครับบริเวณนี้ก็จะเป็นทำไร่ทำนาพวกไร่สับปะรดอะไรต่างๆ
อ๋อ โดยส่วนมากคุณมาที่นี่บ่อยไหม
มาบ่อยๆครับพาลูกค้ามาเที่ยวเวลาที่มามีกลุ่มลูกค้ามาแล้วอยากไปเที่ยวอยากสักการะบูชา
ค่ะ อ๋อ
ที่นี่จะเป็นอีกที่หนึ่งที่ผมมักจะพามาตอนเย็นๆเสมอครับ
เพราะว่าอากาศที่นี่ดี
ใช่ครับแล้วก็มองเห็นธรรมชาติทิวทัศน์ของต้นน้ำอันนี้คือต้นน้ำจากจากแม่น้ำปราณบุรีเนี่ย ต้นน้ำเนี้ยสายนี้ก็จะออกไปทางปากน้ำปราณเพื่อที่จะไปไหลลงสู่ทะเลฮะ
ค่ะ ก็ตรงนี้มันก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ signature ของที่นี่เลยเนาะ เพราะว่า
สบายใจทุกครั้งที่มา
ใช่เรามาได้มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนที่นี่เขานับถือเนาะ บวกกับได้ดู sea view ธรรมชาติ เห็นทั้งทะเล เห็นทั้งน้ำจืด น้ำกร่อย เห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่นี่เลยก็คือ
อากาศดีด้วย
ใช่ ก็นอกจากการที่
ลมเย็นสบาย
ใครๆเวลามาเที่ยวทะเลก็นึกถึงแต่ทะเลเนาะ ลืมนึกถึงในส่วนที่ไปตรงเนี้ย ใช่ เพราะว่าถ้ายังไงก็ลองมาดูกัน
ได้ทั้งที่ราบสูงได้ทั้งทะเลอยากให้พี่ๆน้องๆชาวไทยมาช่วยกันสอดรู้สอดเห็นที่ปราณบุรีกันบ้างนะครับจะได้รู้ว่าความสวยงามและธรรมชาติที่สวยงามยังมีในเมืองไทยนะครับ
อือหือค่ะ จริงๆ มีอะไรที่เราเคยมาปราณบุรีหลายครั้ง เราเคยมาประจวบหลายครั้งหัวหินหลายครั้ง แต่เราไม่เคยเจอ feel บรรยากาศแบบนี้เลย ก็อีกครั้งหนึ่งที่ทำให้เราเห็นแบบความแตกต่างของที่นี่ โอเคเลย
แล้วก็ อีกที่หนึ่งที่อาจจะไม่ได้พาไปแต่แนะนำให้ไปก็คือเขื่อนปราณบุรี
ค่ะ อือหือ
จะจะอยู่ทางอีกฝั่งหนึ่งของถนนใหญ่
ไปจากนี่ไกลไหมอะคะ
จากนี้ไปประมาณสี่สิบกิโลจากถนนใหญ่ไปก็ประมาณยี่สิบกว่ากิโลนะฮะ
อือหือ
ก็เป็นเป็นบริเวณอ่างเก็บน้ำของเขื่อนปราณบุรีแล้วก็จะมีทิวทัศน์ที่สวยงามเป็นเป็นที่ที่เหมาะกับ ไปขี่จักรยานกัน
อืม
ก็บางท่านก็ขี่จากอำเภอปราณบุรีขึ้นไปเลยบางท่านก็อย่างผมก็เอาขึ้นรถกระบะแล้วก็ไปขี่ละแวกนั้นอะไรเงี้ยคืรับ
อ มไปงั้นเราไปหา อะไรอร่อยๆทานกันที่รีสอร์ทดีกว่า ทำอะไรกินดีอะ คิดกันคิดกัน
มาที่นี่ก็ต้องทานอาหารทะเล อยากทานยำไข่แมงดาไหมครับ
โอ้โห
อยากทานปลาประเภทไหนบ้างหรืออะไรมีให้เลือกเยอะ
อือหือ
เดี๋ยวมาดูกันสิ
แค่คิดก็น้ำลายสอแล้วอะ
ว่า เดี๋ยวเรายังไม่บอกดีกว่าเราทานอะไร เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเดาๆเอา แล้วเดี๋ยวไปเปิดเผยที่โต๊ะเลยแล้วกัน
โอเคมีเซอร์ไพรส์ป่ะ
อ่า แหนมออดี้ทอด
เอ้ย ผู้นำทางสอดรู้สอดเห็น อีตัน Drive to Excellence ผู้แทนจำหน่ายรถยนต์นำเข้า พร้อมศูนย์บริการมาตรฐานระดับแนวหน้าของเมืองไทย โทร ศูนย์ สอง เจ็ด แปด เก้า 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 แปด ไปเพชรบุรีครั้งใดอย่าลืมแวะไปแม่กิมลัง
สุดที่รักของฉันคืนนี้เธออยู่ไหน สุดที่รักของฉันไม่รู้ไปกับใคร ได้แต่รอคอยเรื่อยไป ไม่รู้จะมาเมื่อไร ก็ได้แต่หวัง ที่รักฉันคงกลับมา ขอต้อนรับสู่คุราปุระโฮมรีสอร์ทนะครับ
ขอบคุณค่ะ ไม่เคยฟังเพลงสุดที่รัก แบบเวอร์ชั่นแบบสดๆเลย ครั้งนี้ครั้งแรก
เป็นความฝันของออดี้เลยครับที่จะร้องเพลง ให้ท่านผู้มีเกียรติตามโต๊ะครับ
อ๋อ
<laughs> เคยไปร้านอาหารที่มีแบบนี้แล้วอยากไปร้องบ้างแต่ในชีวิตไม่ค่อยมีโอกาส
อ๋อ ค่ะ ก็เลยถือโอกาสนี้เลยเนาะ
นะครับ สำหรับท่านที่มาพักที่คุราปุระโฮมรีสอร์ทก็จะได้ฟังเพลงเพราะๆ ตอน อ่ายามเย็นนะฮะเพราะว่าผมชอบนั่งเล่นกีตาร์ตรงนี้เขาก็จะมาล้อมวงฟังกัน
อือหือ
บางทีก็มาปิ้งย่างบาร์บีคิวกัน แล้วก็ผมก็จัดให้สักสองสามเพลงอะไรแบบนี้ครับ
โรแมนติกมาก
นะครับ
ไฟสลัวสลัวมีอะคูเลเล่มากล่อมบรรเลงให้ฟัง มื้อนี้คงจะเป็นมื้อที่อร่อยที่สุดเลย เดี๋ยว
ยังไงก็ตามก็ขอต้อนรับสู่คุราปุระโฮมรีสอร์ทนะครับ และมีอะไรออดี้จะดูแลทุกท่านด้วยตัวเองเลยครับ
สำหรับอาหารบนโต๊ะนะคะ ก็เป็นอาหารแบบที่ออดี้เขาจัดให้พิเศษเลยสำหรับการมาเที่ยวบ้านเพื่อนในครั้งนี้ ก็จะดูเป็นอาหารที่แบบ
พูดอะไรพูดอะไรยังไม่หมดเลยครับนี่ปิดท้ายด้วยไข่ลูกเขย
อ่ะ
อันนี้ก็เป็นอาหารบ้านๆนะครับเป็นเนื่องจากผมไม่ค่อยทานอาหารทะเลเท่าไหร่ผมเห็นว่าคุณยุ่งน่าจะเหนื่อยจากการที่ผมพาไปทัวร์ปราณบุรีวันนี้ก็เลยจัดให้เต็มที่เลย
ค่ะ ได้เนาะ จริงๆยังยังไหวอยู่นะ จริงๆยังไหวอยู่นะ เพราะว่าเราไปแค่ที่ไหนล่ะ
เราไปเลียบชายหาดเราไป
อ่าเราไปเลียบชายหาด
ศาลเจ้าแม่ทับทิมทองใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็แวะดูนู่นดูนี่แต่ผมคิดว่า ถ้าเกิดมีโอกาสคราวหน้าจะพาไปเขื่อนปราณบุรี แล้วก็จะพาไปอีกหลาย
อืม
ๆ ที่โดยเฉพาะทัวร์รับประทานไปทานตามร้านต่าง ๆ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวออดี้จัดให้
อ่า เอ๊ะตรงเนี้ยชอบมากร้านอร่อยๆเขาบอกว่าที่ปราณบุรีมีร้านอร่อยเยอะมากแต่วันเนี้ยเรามาบ้านเพื่อนเนาะเราก็อยากมากินข้าวบ้านเพื่อนว่าแบบเพื่อนเขาทานอะไรกันบ้างเราก็อยากทานอย่างนั้นอ่ะอืม
นะฮะ เยอะมากครับ ใช่ ใช่ครับ
งั้นขอกินนะหิวมาก
เชิญเลยครับ
You say you'll go to London, and I will stay right here. You claim you might be anyone, the same time next year.
ต้องขอบคุณคุณออ ดี้และคูลาพูระโฮมรีสอร์ทมากๆที่พายุ่งเที่ยวทั่วปราณบุรีวันนี้เลย
ยินดีมาก ๆ ครับ แล้วก็ขอบคุณคุณยุ่งที่มาเที่ยวเพราะว่า ถ้าคุณยุ่งไม่มาวันนี้ ผมคงไม่มีโอกาสขับรถเท่ๆ ที่อีตันเอามาให้ยืมโห
อืม
วันผมก็ต้องแวะไปที่โชว์รูมซะละ
ค่ะ เพราะว่าที่นั่นมีรถเหมาะกับคุณอีกเยอะเลยนะ หลาย ๆ รุ่นที่เหมาะกับคุณออดี้แล้วก็เหมาะกับแฟนรายการของสอดรู้สอดเห็นเราด้วย อืม
ว่าแต่คุณชอบปราณบุรีไหมเนี่ย
ชอบสิ ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่มา แต่ก็จะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายด้วย เดี๋ยวยุ่นจะพาเพื่อนๆมาที่นี่อีก เพราะว่าที่เนี่ยค่อนข้างสงบแล้วก็สามารถจัดปาร์ตี้ได้ด้วย
ใช่หรือถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากแวะเวียนมาเที่ยวนะครับ
อืม
ดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คูราปุระโฮมรีสอร์ท ดอทคอม
อือฮึ
หรือว่าใน Facebook ก็จะมี คูราปุระโฮมรีสอร์ท Page โทรศัพท์เราก็มีเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม เก้า แปดหนึ่ง
ค่ะ
เก้า หนึ่ง
ค่ะ และที่สำคัญวันนี้เราได้มาสอดรู้สอดเห็นกับอีกไลฟ์สไตล์หนึ่งของคุณออดี้ที่คนส่วนใหญ่อาจจะไม่เคยเห็น ถ้าใครอยากเห็นก็ต้องมาที่นี่เท่านั้นที่เดียว
ก็ถือว่าเป็นรายการแรกที่เปิดเผยไลฟ์สไตล์แบบนี้ด้วยนะฮะ
ค่ะ และสัปดาห์หน้าคอยติดตามนะ ว่ายุ่งจะพาไปสอดรู้สอดเห็นกับศิลปินท่านไหน
ตื่นเต้นจังเลย
อ่า
ต้องรอดูแล้วเจอกันนะครับ
ทานเลยทานเลยหิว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 
วันไหนที่เธอเหงา วันไหนที่ไม่มีใครสักคน เธอนั้นเป็นกังวล แอบร้องไห้เสียใจ คนไหนที่ไม่รัก คนไหนที่ไม่เคยจะเข้าใจ ไม่เหมือนที่ฝันใฝ่ ไม่เหมือนที่คิดอยู่ รู้ไหมบางทีคนเราก็ต้องเจ็บและช้ำใจ
อีตัน Drive to Excellence ผู้แทนจำหน่ายรถยนต์นำเข้า พร้อมศูนย์บริการมาตรฐานระดับแนวหน้าของเมืองไทย โทร ศูนย์ สอง เจ็ด แปด เก้า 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 แปด ไปเพชรบุรีครั้งใดอย่าลืมแวะไปแม่กิมลัง